สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมที่กำลังรับชมช่อง อธิภัทร นนทภานะครับก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับทุกการกดติดตามนะครับวันนี้นะครับก็ตามเป้าที่ตั้งไว้เป็นเบื้องต้นนะครับก็คือห้าร้อยท่านแล้วผู้ติดตามก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับ ความเมตตาจาก ท่านผู้ชมนะครับกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อให้เพิ่มยอดผู้ติดตามขึ้นเรื่อยๆครับท่านผู้ชมครับนี่ครับวันนี้ผมได้นี่มาครับ ยังไม่เฉลยนะครับว่าเป็นอะไรครับเมื่อกี้ให้เห็นแวบๆแล้วครับท่านผู้ชมครับ ไปตลาดวันนี้ได้นี่มาครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ ปลาทูครับท่านผู้ชมครับนี่มาเบิ่งเด้อตัวใหญ่ๆนี่ครับท่านผู้ชมครับ นี่ท่านผู้ชมครับปลาทูตัวนี้เป็นปลาทูมันครับตัวใหญ่ๆครับท่านผู้ชมครับ นี่อันนี้ปลาทูลูกชายปลาทูแมวคนก็ทานได้ นะครับเมื่อกี้ก็เอาใส่แกงส้มไปแล้วหนึ่งตัวนะครับ นี่ครับวันนี้ จะมาทำเมนูทอดปลาทูมันตามคำแนะนำของเจ้าของร้านนะครับใครอยากได้ปลาทูอร่อยๆนะครับก็ทักกันเข้ามานะครับเดี๋ยวจะส่ง เฟซส่งเบอร์ของ แม่ค้าให้นะครับวันนี้ก็ไปที่ร้านมานะครับเดี๋ยวจะขึ้นรูปร้านให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับขายตามตลาดนัดนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับว่า ทอดนะปลาทูมันวันนี้มีอะไรบ้างนะครับ วิธีการทอดอันนี้ต้องบอกท่านผู้ชมก่อนว่าเป็นแบบของผมเองนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับเราก็จะมี กระเทียมครับท่านผู้ชมทุบทุบพอบุบๆนะครับแล้วก็มีหอมครับ แล้วก็มีพริกแห้งครับมีพริกสดครับ ยุงเยอะมากท่านผู้ชมแล้วก็มีหอมรวมครับท่านผู้ชม ตรงนี้เราก็จะทำอะไรทำอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูที่เตากันเลยครับ ตั้งกระทะไว้รอแล้วครับท่านผู้ชมครับ ครับแล้วก็ ตั้งกระทะให้ร้อนๆนะครับแล้วก็เทน้ำมันลงไปครับท่านผู้ชมครับ จะใส่มากใส่น้อยก็ พอดีพอดีเนาะ จริงปลาทูเราก็จะหั่นครึ่งนะครับแต่วันนี้วันนี้จะทานให้ท่านผู้ชมดูด้วยนะครับแล้วก็ก็เลยจะทอดทั้งตัวเลยครับท่านผู้ชมครับ ปลาเขาตัวใหญ่มากนะครับ ปลาทูร้านน้องหน่อยนะครับ ร้านน้องหน่อยนะครับปลาทู ขายตามนัดนะครับ ทักได้นะครับมีบริการส่งด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ ไฟก็ไฟกลางๆนะครับถึงไปถึงอ่อนนะครับไม่ต้องให้ไฟแรงนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ เริ่มเหลืองแล้วครับ เหลืองน่าทานแล้ว กระทะผมมันจะเป็นแบบเทอร์โบครับตอนซื้อมามันเป็นแบบเทอร์โบไฟมันก็จะแรงผิดปกติ โอเคครับท่านผู้ชมน่าจะสุกแล้วนะครับเราก็เอา กระเทียมที่เราทุบพอบุบๆนะครับท่านผู้ชมครับใส่เข้าไปเลยครับ มีกระเทียมมีหอมครับท่านผู้ชมครับ กระเทียมแล้วก็หอมนะครับ นี่ครับทอดเหลืองๆเลยครับ ตามไปด้วยพริกแห้งครับ นี่เราก็ช้อนขึ้นมา พักไว้กระทะก่อนนะครับให้น้ำมันเขาหยดออกก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ พักไว้ก่อน นะครับ มาทอดให้เหลืองๆนะครับ โอเคแล้วครับท่านผู้ชมปิดกระทะได้เลยครับ กระเทียมเจียวหอมพริกนะครับทอดใส่กันเลยครับ ทำไมพี่ทอง ลูกชายมากวนอีกแล้ว หอมปลาทูให้ลูก พี่ทองหอมปลาทูเหรอลูก มาหมดเลยครับลูกชายผม พักไปสักครู่หนึ่งครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับเนี่ยได้เรียบร้อยแล้วนะครับ จัดจานเลยครับ จัดจานให้สวยๆนะครับจะได้น่าทานครับท่านผู้ชม นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับ พริกลงไป พริก สดนะครับท่านผู้ชมพริกสดที่หั่นนะครับเราก็เอาไว้ข้างๆนะครับ ถ้าเป็นปลาทูเค็มเราก็จะหั่นมะนาวใส่ด้วยนะครับ นี่หอมครับท่านผู้ชมหอมรวมที่เราหั่นไว้นะครับ หอมรวม แล้วก็พริกโดดครับท่านผู้ชมครับขาดบ่ได้นี่ครับขาดบ่ได้เด้อพี่น้องนี่ ใส่เข้าไปแต่งหน้าให้เขาสวยๆครับท่านผู้ชมครับนี่เสร็จแล้วครับท่านผู้ชม เมนูเย็นนี้เดี๋ยวเราจะทานด้วยกันครับท่านผู้ชมครับ เมนู ปลาทูมันนะครับทอดปลาทูมัน นะครับจากร้านน้องหน่อยครับร้านลูกสาวผมเองนะครับร้านน้องหน่อยขายตามตลาดนัดครับ ท่านที่สนใจปลาทูอร่อยๆนะครับปลาทูสดปลาทูมันปลาทูนึ่งนะครับมีหมดนะครับก็ทักเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวส่งเฟซส่งเบอร์แม่ค้าให้นะครับก็ ขาย ตามตลาดนัดนะครับหรือจะไปรับที่บ้านนะก็ มีส่งบริการส่งนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเรา อี พี หน้าเราไปเจอที่โต๊ะอาหารครับสำหรับ อี พี นี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ